แปลว่าอะไร ฮะ แบ่ใช่ไหม เออ ไหนไหนเอะเอะ Darf man nicht trinken กินไม่ได้ ดื่มไม่ได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย หึเข้าใจไหม เข้าใจไหม ทำไม แม่บ่นมากไปเหรอ ฮะ แม่บ่นหนูเกินไปเหรอ ใช่ไหม อะไร แปลว่าอะไร เหรอลูก ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย มันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เปล่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ Leander ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ มันแปลว่าอะไรลูก เพราะอะไร ฮะ ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ Leander ขนาดนั้นเลยเหรอ Leander คืออะไรอ่ะ เรียกพี่เมธมาเล่นน้ำด้วยสิไป เรียกพี่เมธมาเล่นน้ำด้วยไป พี่เมธไปไหน พี่เมธไปไหน เออ พี่เมธไปไหน ไปไหน ป้าป่าไปไหน เออ ป่าไปไหน เออ ป้าป้าไปไหนลูก ป้าป้าไปทำงาน ใช่ไหม เออ เอาพี่เมธไปไหนพี่เมธ เนี่ยพี่เมธไปไหน ป้าไปทำงาน พี่เมธล่ะ พี่เมธไปไหน Wo ist deine Messi?
ป้า
Papa arbeiten.
ป้าป้าช่วยหน่อย
ใช่ ใช่ไหม ฮ่าโอ้เหนื่อยจังเลยคุยกับแม่นี่เหนื่อยจังเลยใช่ไหม ฮะ Leander เลอันดา เหนื่อยเหรอ ฮะ
ตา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 
หยา
ตา
เหนื่อยเหรอลูก มันต้องเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ?
เจ เจ